สวัสดีครับพบกับ YONJUNG Channel นะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่สวนสนนะครับสวนสนทะเลวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ ชีวิต ของ เด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่เกิดมาไม่ไม่ครบสามสิบสองนะครับเขาสู้ชีวิตยังไงนั้นเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยว ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ YONJUNG Channel ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไป ดูการดำเนินชีวิตและก็สัมภาษณ์ของเขา มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวเขากำลังเดินทางมาแล้วจะไปทะเลกันนะครับ อันนี้เอา
นี่ตรงนี้ โอเคกระดกหน่อยนะจ๊ะหนู ระวังขี้หมาจ้ะ
เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์นางเอกของเรานะครับวันนี้ คนนี้สู้ชีวิตมากเลย
กิ๊กต้องกระดกหน่อย
ไม่เจอกันประมาณยี่สิบปีครับ
โอ้โหกิ๊ก เธอ
ดิฉันพาตะลุยเอง มันไม่คว่ำหรอก
อุ้ยดูสายตานางสิ นางมองแรงมากเลยอ่ะ
อันนี้ครับวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกาแล้วก็
เออ
มาเจอหลานสาวนะครับที่ไม่เจอกัน ยี่สิบปีนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาว่าชีวิตเขา มีอุปสรรคอะไรมั่งนะครับ ผจญภัยผจญชีวิตอะไรมั่งนะครับ
รถเข็นฉันจะยางแตกไหมเนี่ย เธอ
เฮ้ยดูนกตัวนี้น่ารักจัง
ข้างไหน
เนี่ยข้างหน้าเธอเนี่ย
เออ เธอฉันขอจับเธอหน่อย
เขาทำยังไงครับเขาทำยังไงที่ว่ามีคนรักเขามากมายไปที่ไหนก็มีคน เข็นรถเข็นไปให้วันนี้เราจะ ทำอะไรนั้นรอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับผมลองผมจะสัมภาษณ์เขาก่อนนะครับ
กระดกกระดก มันลำบากนะ ที่ไหนได้ยางแตกเนี่ยเด็กสิ
เอาตรงไหน
นี่แหละ
ครับเดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์ นางเอกของเราในสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันชื่ออะไรครับ
จือตูเจ้า
มาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดลำปางเจ้า
ครับแต่ผมขออนุญาต สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สัมภาษณ์การสู้ชีวิตของคุณคุณจะ คุณสู้ชีวิตมาได้ยังไงอยากจะให้เล่าประสบการณ์ให้กับน้องๆที่อยู่ทั้งบ้านฟังนะครับ โอเคไหม
ได้ค่ะ
แล้วอันอันนี้ขอโทษนะครับถามจริงไอ้ ขาที่ไม่มีเนี่ยมันมีแต่กำเนิดหรือเกิดอุบัติเหตุครับ
เป็นแต่กำเนิดค่ะเกิดมาก็อย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ เหรออ๋อขอขอขอดูหน่อยครับ
จ้ะ
ทั้งสองข้างได้ไหมครับสองข้างอ๋อ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณทำยังไงที่ว่าใช้ชีวิตปกติหรือว่าอ่าต้องอ่า ไม่สบายหรือว่าอะไรชีวิตหรือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติครับ
ก็เหมือนคนปกติเพราะเหมือนเราแค่ไม่มีขาแต่เรามีใจเกินร้อยก็สู้เหมือนคนปกติไปทำงานปกติค่ะใช้ชีวิต
อ๋อ ขอโทษครับคุณเดี๋ยวนี้คุณทำงานอะไรครับ
ปกติได้ เป็นลูกจ้างค่ะหน่วยงานของรัฐบาล แล้วก็เลิกงานก็ไปขายลอตเตอรี่ต่อค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้ามีคน เอฟ ซี คนไหนก็อยากจะสนับสนุนลอตเตอรี่นี่ต้องไปเจอคนที่ไหนครับ
เอ่อตามสถานที่จะอยู่ตรงบางแคนะคะ ตรงห้างเดอะมอลล์บางแคบ้าง แล้วก็บิ๊กซีสายสามค่ะ
อ๋อครับครับ
ไปอุดหนุนได้นะคะ
F
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เอฟซีทุกๆครั้งทุกๆคนที่อยากเจอเขาก็ไปที่ไปที่ไหนอีกรอบครับ
เอ่อห้าง <coughs> ตรงทางเชื่อมอะค่ะของเดอะมอลล์บางแคบ้าง หรือว่าเอ่อบิ๊กซีเอ็กต้าตรงสายสามค่ะพุทธมณฑลสายสาม
หรือมีมีเพจมีอะไรไหมครับมี Facebook ไม่มีหรอ
ไม่มีค่ะ เขาไม่ให้ขายในออนไลน์
นะครับอ๋อ อ๋อก็แล้วคุณดำเนินชีวิตมานี่เหมือนคนปกติเลยผมอยากทราบว่าคุณเอากำลังใจมาจากไหนครับ
กำลังใจมันอยู่ที่ตัวเราค่ะ เราต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อน เกิดเป็นคนแล้วเนาะไม่ต้องท้อแท้นะคะ
ครับวันนี้วันนี้มาเจอมาเจอใครครับวันนี้ มาทะเลมากับใครครับ
มากับญาติๆค่ะ แล้วก็น้า
เอออ๋อผมว่าผมชอบ การ สู้ชีวิตของคุณนะครับคุณ
ค่ะ
คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตมากครับ เดี๋ยวจะให้ ตากล้องถือนะครับ ผมจะ อ้าว นี่นะครับแล้วก็วันนี้คุณจะทำอะไรครับคุณจะลงจะลงเรือที่ไปทะเลไหมครับอยากไปทะเลไหม
ได้ค่ะ เป็นครั้งแรกที่จะลงนะคะ
โอเคครั้งแรกนะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ตั้งแต่อายุผมจะไม่ถามนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา <laughs> ที่เกิดมาแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่เคยลงทะเลนะครับ
อยากทำให้รู้ว่า
วันนี้มากับญาติญาติ
ถึงแม้ร่างกายพิการนะคะ แต่ว่าเรายังสามารถทำอะไรเหมือนคนปกติได้ ค่ะก้าวต่อไปอยู่ที่ใจไม่ใช่ขา
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปเลย
โอเคนะครับยกล้อกันครับยกล้อกัน นี่นะครับอันนี้สาวสู้ชีวิตของเรานะครับจะลงทะเลเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยลงครับ
เออเอาเรือมาลากเลยอะ
เขาเป็นคนที่ หลานๆแล้วก็เพื่อนๆกัน เป็นที่รักของทุกคนนะครับทุกคนก็อยากให้เขาลงทะเลวันนี้เขาจะยอมลงทะเลนะครับ
พอแล้ว
แต่เรามีเรือมีเรือยางอยู่นะครับ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
เรามีเรือยางอยู่
โอเค
นี่เราเราเอาเนี่ยมีคนเอาเรือมาเอาเรือมารับแล้วครับ
เอามาเลยฉันกระโดดลงเลย
โอเคนะ
<laughs> มาเร็วใกล้ๆหน่อย
แต่ว่า ผมอยากให้ตีลังกาพอได้ไหมครับ
<laughs> กระโดดลงเฉยๆค่ะ
กระโดดลังกาตีลังกาตี
<laughs> มาเร็ว
โอเคนะครับ
เดินมาใกล้
มาใกล้ๆนะครับ
เดินลงไปได้ไหม ป้าตู่จะวิ่งนะ ใส่ชูชีพ
โอเคพร้อม
ใส่ชูชีพก่อน
โอ้
ไหนชูชีพ
ชูชีพ
มาแล้ว
ใส่ชูชีพก่อนนะครับ
เอาแล้วเราจะแบกไปยังไงอ่ะ
ไม่ใช่เอาล้อเขียนไปไปลงทะเลด้วยนะ
ไม่เป็นไร โอ้เออจับได้ก็
ได้ไหม
ได้ได้
ได้ครับ
ข้าวลงไปด้วย
ให้สังเกตดูนะครับ
หมายถึงว่าพี่ไปข้าวอะ
สังเกตเขาไม่มีขานะครับแต่เขาจะเล่นตามปกติของคนทั่วไปนะครับ
สองสามไป
ได้แล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้ต้องมีคนยกท้าย
เบาๆ
จับอย่าจับอย่าอย่าจับ
ไปแล้ว
แต่ผมจะลงทะเลไปไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวรอเขาลงทะเลไปก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นฟัง
ระวังขึ้นนะ
นี่เป็น เด็กหญิงที่สู้ชีวิตมากครับ
พอแล้วลูก พอแล้วเดี๋ยวฉัน ว้าว
ตอนนี้ไม่มีเม่นเอ้ยไม่ใช่เม่น ไปอีกไหม
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว
กูจะไปด้วยดีกว่า
เออ
ป้าตู่ถามป้าตู่ว่าไปอีกไหม
ไปดิไปดิเดี๋ยวกัน
พอแล้วมั้ง
ป้าตู่บอกพอแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวจะเพิ่งไปอีกหน่อยตากล้องจะไปด้วยอยู่ นี่แหละครับ รู้สึกว่าเขามีหน้าตาที่สุดมีความสุขมากๆครับเป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรกที่ลงทะเลนะครับตั้งแต่เกิดมาเคยลงทะเลกี่ครั้งครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหรอนี่ทำเพื่อใครนะ เอฟ ซี
เอฟ ซี ทุกคนนะคะเป็นแรงกำดานใจนะคะ
ทำเพื่อ เอฟซีทุกคน โอ้เปียกแล้วตากล้องเปียก
ไอคนเนี้ยจะพูดเองจะต้องช่วยเองมา
แต่ลงไปไกลก็ไม่ได้นะครับเขากลัวครับ เขากลัวมากเอาละครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวสู้สู้ไหนเราสู้มาตลอดไง
นั่งไหมป้าต๊อกนั่งนะ
โอเค เออต้องนั่งได้นะนั่งเป็นเพื่อนได้
ตอนมะนาว
ได้
นั่งเป็นเพื่อนได้เออ อันนี้คือน้องสาวนะครับคนนี้ คนนี้คนข้างหน้าเป็นน้องสาวนะครับ
โคตรหนัก
โอเค
ไม่หนัก
ลากไปลากไป
เอาสบายไปประตูไปมา
ลากไปหน่อยเออ เออนะครับ
กูคิดไปไปกลับมา ว่าว่าหน้าจะจ้างนะ
ชุดเรียนนะ
คนข้างหน้านี่คือน้องสาวนะครับ
คนด้านหน้ากว่าแต่คนขายาวคนนี้
เออ คนมีขากลัวกว่าคนไม่มีขานะครับ
แม่มันเอาชุด
โยกเข้ามาในเพ่มตั้นไปน้ำตากว่าน้ำ
บอกเหรอ
เพ่มยังไม่
ตอนนี้ก็
โอ้ย
มาไปมาไป
น้ำเข้าเรือแล้วพอ
มาไปนะ
ไปไปมันเป็นยัง ไปก่อน กำเดียวก็มา
พอ
เข้าเข้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ใจถึงขาประตูนี่นี่เดี๋ยวไป
มันเป็นยังได้อยู่ได้อยู่เจ็บหรอ
เอาละครับอันนี้เป็น
แอบเรือไปแล้ว
พี่สาวกับน้องสาวนะครับที่ไอ้นี่ด้วยกัน
ไปไหน
อย่าให้ไม้เปียกเด้อ
เออน่ะ
เนี่ยระวัง
ไม่เป็นไรเป็นยังเปียกเปียก
เออเป็นยังเอาเอาไม่เทียบได้
พอก่อนพอก่อน
อ้าวเอ็มมาเอามันลงนะเอ็มได้
อันนี้ก็เป็นหลานนะครับหลานของ
โอเค ป๊อป๊อป๊อ
นี่ก็
พี่พี่ตู่นะครับ
โห
เออเอาประตูได้กองเสียนะ
อันนี้หลานของคนนี้ครับ
เขาน่าคิดขวามเนี่ยนี่
แล้วกลับหรือว่าจะไปต่อ
โอเคครับ
พอจ้ะประตูแบบจะขวามบ้านนะกับขวามเนี่ยนี่
อ่าได้ได้ได้พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจะจอดแล้วใช่ไหมโอเค
พอพอ
หมูบาดไปเข้าหลักแล้วมาล่ะ
ไปเข้าสุดยอดแตะ
มา เดี๋ยวประตูมันจ้ะเอาจอดลงกัน
มันเข้าไปข้างในมันแบบอยู่จับ
รอละ
เอา
อยู่
มา
ประตูลงกะจับอยู่
น่ารัก
มาสิไป
เดี๋ยว ลงเลยเหรอเอาลงตอนนั้นแหละลุยลุย
ได้จ้าได้จ้า
ได้โอ้โหนี่แหละครับเขาลุยมากเปียกได้แล้วครับ
เปียกแล้ว
ขอนั่ง
เล่นน้ำเล่นกับประตูไปเจ็ดกับวัน
เธอไม่เปียก
ลงมาเลยอ่ะ
เออไม้ไม้ไม้อย่าเปียกไม้อย่าเปียก
ไม่จะเปียก
เอ อเอาไม่เอากะ
เอาไม้ออกก็ได้มา
เอาไม่เอากันเนาะ
นอกบีบไม้ออกกัน
เอาแกจะเล่นน้ำเอาจะตัวไทย
เออ
นี่เล่นน้ำนี่ตัว
ถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ตัวเล่นน้ำกะอันนี้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็วๆตีเร็วๆก่อน
อ่าอ่าแม่
เอาได้ไปกัน
มาแม่
เพื่อนเราพี่ถ่ายตรงนี้เป็นตลาด
นี่จะได้ร้อนเป็นอย่างมั้งใจกลางใจเนาะ ใจเขาขวาตีว่าปิวไปปุ้นแล้วเขาไว้หน้าแบบญาติก็
เอาละครับยอมลงทะเลแล้วครับนี่ครับจากเรือแล้วก็ยอมลงทะเลนะครับ
เออนี่ไงธรรมชาติแหละเอาประตูประตูเขาก็เดี๋ยวไทยเขา
เอ่อ ถ่ายรูปกันครับครั้งแรกที่มาทะเลนะครับ
เดี๋ยวเราแต่เอามาเอา
ดูนะครับเพื่อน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 ๆที่มีครบสามสิบสองนะ ไม่ต้องกลัวครับชีวิตนี้เรามีความหวังดูเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นตัวอย่างครับ
ไปไหม
ว่าเขาสู้ชีวิตจนได้ทำงาน
มาเอาไปมา
เกี่ยวกับ
มาจะ
คอมพิวเตอร์ด้วยนะ
ไปเข้ามาเออแฟนน้ำกิ๊กมา มาเฟิร์สมาแล้วมาถ่ายรูปแล้ว มาถ่ายไอโฟนสิบห้านะมาลง
ดีใจไหมครับดีใจไหมครับ
เข้ามา
ดีใจไหม
ค่ะดีมากค่ะ
มามาทุกคนมามามา
นี่ครับเขาเป็นที่รักของทุกๆคนเลยนะครับเนี่ยลูกหลานทั้งนั้น อยู่กัน
คุณจะนั่งอยู่ฮั่นมาเอง
ถ่ายรูป
มา ถ่ายรูปแล้วไปเข้ามามาตัว
มาเร็ว
ตัวนั่งแหละไอ้ยันยืนลำบ้านปะละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
หมอหนาหนึ่ง
เอาโอเคทุกคนมองกล้องแล้ว
กล้องวิ่งกล้องวิ่งครับ
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ
เอาได้มา
หนึ่งสองสาม
โอเคเดี๋ยวป้าตู่จะเล่นน้ำกับเราที่นี่
อันนี้อันนี้เป็นวิถีชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งที่เกิดมาไม่ครบสามสิบสองนะครับไปใกล้ๆกัน
นางอยากเล่นน้ำนางอยาก
ไปใกล้ๆกัน หางมามิดเนี่ย
นางอยากเลย
อะไรเขาจะเป็นนางเงือกเลยครับ
แล้วเนี่ยไปแล้ว
แต่หางเขาไม่มีนะครับเพราะที่ว่าเราจะดูว่าเขาจะว่ายน้ำยังไงครับ
นางอยากเลย
อ๋อค่อยๆไปไม่เป็นไร
อย่างว่ามันเลือกแล้ว
จะเลิกยัง ครั้งแรกเขาเขานะครับนี่
แยกกาประตูแยกกาอาจารย์มาเล่นกันป้า
มา
แยกกาหมอประตูเอาหลัง
ไปเลยนอนให้มันให้มันเปียกทั้งตัวนั่นแหละ
เนี่ยนะคะ
อันนี้ <laughs> นางเงือกนางเงือก นางนางวันนี้เป็นนางเงือกหนึ่งวันแต่ยังไม่มีหาง หางยังไม่ออกนะครับ
น้ำเข้าหูนะกู มาแล้ว
หมอดิ
หมอละ
เออ
เดี๋ยวมันจะบาดผมพี่แล้ว
อาจารย์มันยอมลงแหละ
มาเอาเดี๋ยวช่วยกัน
หลังก็ได้ประตูเอาหลัง
น้ำเข้าหู
หายใจไหมอ่ะ
ดูครับเดี๋ยวเขาจะว่ายน้ำให้ดูนะครับตีลังกาได้ไหม <laughs> ตีลัง <laughs> ถ้าถ้าตีลังกานี่ เอฟ ซี ของเรานี่ต้องกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับถ้าเขาตีลังกาได้นะครับ
ไม่ต้องไปยุ่งนะ เออไปคนเดียวเลยเด้อ
ขอพิเศษขอตีลังกาแป๊บนึงครับตี <laughs> แบบยิมนาสติก <laughs> ได้ไหมได้ไหมครับ
มันจะโป๊ค่ะ
มันจะโป๊เอาโอเคมันจะโป๊ ตกลงไม่ได้นะครับ
นั่งไหม
เออไปเข้าน่ะ
เข้ามาลงมาอีกครับลงมาอีก
ป้ากว่าปีนอกบ้านน่ะจ้า
ประตูมาเดี๋ยวผมช่วย
อ้าวกิ้งเลยนอนเลย นอนแล้วนางนางเนี่ยเขาเรากำลังจะลงนะครับ
เออเอาหลังเลย
เอาหลังลงไป
เออหลังเลยหลังเลย มาเอาหลังเอาเดือดเลย
นี่ครับ ดีใจมากครับวันนี้
ลงไปไกลไหม
ตั้งแต่เกิดมาตอนนี้อายุเอ่อล่วงเลยมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับยังไม่เคยเล่นทะเลครับวันนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่า
เขาจะลงทุกอย่าง
โอเควันนี้สนุกสนานกันมากครับ
ผู้บอกหลักปะ ไปเข้านั่งเลยให้ลุงอัพลาก ให้ลุงอัพลากไปเลย
ได้เหรอ
ได้ให้ลุงอัพลากว่างลากแน่ ให้ลุงอัพลากเลยไปทะเล
เออ
ได้
เราเอายามาทาดูค่ะ
อันยาอันยาเนี่ยเขาอยากก็มามาทะเลลงทะเลนี่แหละ
เออ
อันนั้นเป็นน้องสาวนะครับครูต๊อก น้องสาวของ พี่ตู่เขานะครับ
เอาเขาจะมาหาเราไหม
มาเป็นเลยจะมาแหมประตูบอกนี่เขาเล่นอีบอกให้เล่นอีจะมานี่ยัง
อ่า
นี่เนี่ย
พาไปเที่ยวแล้ว
จะพาไป
ขอโทษครับพี่ตู่พี่ตู่ครับสามารถว่ายน้ำได้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอานั่นมันว่ายน้ำครับไม่ใช่ว่ายแบบว่ายแบบจมแจมนะครับ
เฮ้ยดารามา
ได้ไหมครับ โอ้
มาเจ้าหัว
ก็จะขึ้นจากอันนี้ขึ้นจาก ทะเลแล้วนะครับ เปียกแล้วเปียกแล้ว ไหนบอกจะตีลังกาให้ให้ดู
เดี๋ยวมันจะของดีไป
เหรอ
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าตีลังกาขอคลิปใหม่นะคลิปใหม่ขอตีลังกาเนาะ
ประตูได้ก่อน ได้ก่อน เออ
นะครับดูดูว่าป้าตู่เขาจะขึ้นรถเข็นยังไงนะครับดูชีวิตของเขาเดี๋ยวเพิ่งนะครับดูก่อนดูก่อน ขึ้นรถเข็นยังไงเอานั่นออกก่อนชูชีพ
เอออันยาล่วงก็เอาเอาป้าอ๋อ
ออกยังไงเนี่ย
เขาสามารถขึ้นรถเข็นเองได้นะครับไม่มีใครอุ้มไม่มีใครอะไรนะครับดูนะครับ เป็นความสามารถพิเศษนะครับห้ามลอกเลียนแบบ
โอเค
โอเคค่ะ
ไอ้ดี
อ่าขึ้นได้ครับ อยาก โหนี่ครับเป็นเด็ก
ตัวจะหนาวกันแน่
เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากนะครับนี่
ไปไหนต่อ
อ่า
ว่าก้มไป
เอาไปไปอยู่ที่ที่เดิม
ว่าปุ่นอันนี้ไว้แล้วแหละเออล้างมือกันอ่ะ
นี่ครับผม อ่านั่งมือก่อนครับล้างมือก่อนอันนี้ผมจะ
เออล้างได้มั้ย
ถ่ายให้เห็นชัดๆนะเขาไม่มีขานะครับเนี่ยเอาขาข้างหนึ่งออกมาได้ไหม
โอเคอ่ะตัว
มาอีกข้างหนึ่งครับ
ประตูจะล้างมือกันลูกอ่ะ เออฉันอยู่นะ
เออนะ
มา
เออทำงานดี
ฉันยังป้า โอเคอันนี้ป้า
มีไปซ้ายไม่ด้วย ต่อไปคอนเทนต์ร้าน
มามาอยู่กัน
รู้ไหม ขึ้นมาข้างบนเหรอ
เออ จะได้ประตูอ่ะจะได้ไหนเออ
เดี๋ยวรีบรีบผมมาเล่นน้ำละ
มัน เออ
มาอยากเล่นนะพออะไรเนี่ย
จะได้ประตูอยู่ยังไงอันยังไป
อยู่ไปอยู่ไป
อ่าโอเค ตัวน้ำก็เห็น เกอไปมั่วในเกออันชั้นไหน
ไม่ใช่
อ๋อนี่ไหนวะ
โอเค เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับ
มันอยู่ไหนวะ
นี่
เออเนี่ยกุ๊กกิ๊ก
เล่นน้
เออเนี่ยมานั่งกับกุ๊กกิ๊กนี่ก่อนเอา
เอออ่ะ
หนาวอ่ะ
อยู่ได้เยอะ
กุ๊กกิ๊กอ่ะมา
ก็มองหลานเล่นต่อไป
เออเออกุ๊กกิ๊กนี่
นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาจากทะเลนะครับ
เนี่ย เนี่ยล็อก
พี่ตู่ครับล็อก
เนี่ยมันคืออะไร
มันจะไหล อันนี้ก็อ่าขึ้นทะเลมา
สนุกมากค่ะ คนพิการก็ทำได้นะคะ
สนุกไหม เออโอเคขออนุญาตดูขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
ใช่ค่ะ
เกิดมาจาก
เป็นแต่กำเนิดค่ะ
อะไรนะ
เป็นแต่กำเนิดค่ะ
อ๋อครับ อ๋อคุณสู้ชีวิตมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โหสี่สิบห้าปีไม่เคยเห็นทะเลนะครับไม่เคยลงทะเลเห็นอยู่เห็นอยู่แต่ไม่เคยลงทะเลแค่เห็นวันนี้เป็นวันพิเศษเขาก็เลยอ่า ลงทะเลเหลือตีลังกาครับยังไม่ได้ใช่ไหมตีลังกาแล้วคลิปหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
พี่ตู่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ให้กับ
YONJUNG Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
พบกันใหม่ค่ะ
YONJUNG Channel ก็ขอบคุณ พี่ตู่มากๆนะครับที่ยอมมาออกอ่า อ่า ยอมมาออกช่องผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ YONJUNG Channel นะครับถ้าชอบคลิปนี้คอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับอ๋อไม่เลย ครับผมว่า อยากจะล่ำลาบรรยากาศอันแสนอบอุ่นแล้วก็ชิลๆอากาศสบายๆนะครับอันนี้คือ สวนสนประจวบคีรีขันธ์นะครับสวนสนปฏิพัฒน์นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ YONJUNG Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ